ฮัลโหลโซเชียลวันนี้เรามาอยู่กันที่ห้องอาหารพารานะครับนี้นะครับ นี่ ได้นี้ Happy New Year นะคะ
พี่เวียสวัสดีปีใหม่ค่ะปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เรามาร่วมกันจับฉลากนะคะ กันนะคะ วันลบน้อยวันลบนะคะ <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ เรามาร่วมสนุกกันนะคะ วันนี้
ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีกระต่ายนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับวัลลพนะครับ วันนี้วัลลพได้พากันมาที่ห้องอาหารพลาธิการนะครับ ชั้น 2 นะครับ เรามา จับฉลากของขวัญปีใหม่ต้อนรับปีกระต่ายกันนะครับนี่เราไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับเพื่อนๆ เริ่มต้นเราก็ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ สร้างบรรยากาศกันนิดนึง หลังจากนั้นก็เป็นการจับฉลากกันนะครับ นี่คนแรกเลยป้าดองจับเลยนะครับป้าดองจับมา แล้วก็มีการแบบว่าคนต่อไปก็จับได้ก็เอาสลับกันไปนะครับ จับจนครบทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีรางวัลของท่านอาจารย์ไก่นะครับ เอามาให้เราจับเล่นๆหรือสนุกกันด้วยนะครับ วันนี้นี่น้องจอยกับน้องอุ้มอิ่มนะครับ แล้วก็พี่ลินนะครับ ก็ได้ของน้องจอย น้องจอยก็ได้ พี่ลินก็ได้ส่งให้แฟนน้องจอยนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ มีบรรยากาศเป็นการสร้างบรรยากาศภายในสนุกสนานสร้างแบบรอยยิ้มเสียงหัวเราะกันนะครับ ภายใน กลุ่มเล็กๆที่เรา คือแต่ละคนสามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับ ในวันนี้นะครับ โดยงบกันคนละ 200 บาทนะครับ เบาๆนะครับ ใครจะมากกว่านั้นก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ
ปีใหม่เลยค่ะ
ขอ อวยพรให้ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนารวยรวยเฮงเฮงๆค่ะ
วันปีใหม่จ้า
อวยพรปีใหม่หน่อยจ้า
ปีใหม่นะคะ
ครับอวยพรปีใหม่จ้า
ปีใหม่จ้า
อวยพรปีใหม่หน่อย
สวัสดีปีใหม่ค่ะสุขภาพ
อวยพรปีใหม่หน่อยพี่ดา อวยพรปีใหม่หน่อย
สวัสดีปีใหม่ครับ
โอเค
ทุกคนครับ
โอเคค่ะ โอเค
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ก็สนุกสนานกันไปนะครับ แล้วเจอกับวัลลพใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ